I hope it'll be all over television, radio, and the newspapers.
อะ
เลือดมาจากไหนเต็มไปหมดเลย
สีเป็นอะไรลูก เฮ้ย
พ่อคะช่วยหนูด้วย
ไม่นะ สีลูกพ่อ ไม่ต้องกลัวลูก พ่อจะปกป้องลูกเองแม่ รีบเรียกรถพยาบาลเร็ว
อ๋อ
หื
ซุบซิบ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 
ฮะ ฮะ ฮะ
งั้น พ่อปล่อยให้คุยกันตามประสาแม่ลูกดีกว่าไปละ
เกิดอะไรขึ้นกับหนูหรอคะแม่
ไม่ต้องกลัวไปหรอกจ้าแค่ตอนนี้ลูกกำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว
วัยรุ่น
การที่หนูมีเลือดออกเนี่ยนะคะ
ใช่จ้านั่นเขาเรียกว่าประจำเดือนหรือฤดู
อะไรนะปลาบู่เหรอ
ฤดูจ้ะลูกฤดู ประจำเดือนหรือฤดูคือผนังมดลูกที่หลุดลอกออกเป็นประจำทุกเดือนของผู้หญิงบ่งบอกว่าซีเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วและยังมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆทางร่างกายอีกมากมายเนื่องจากฮอร์โมนเพศไม่ว่าจะ มีขนที่รักแร้และอวัยวะเพศ หน้าอกโต เสียงแหลม มีกลิ่นตัวมีสิว สะโพกผายและเอวคอด
นี่หนูเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วเหรอคะเนี่ยมิน่าช่วงนี้ถึงได้รู้สึกว่าร่างกายหนูแปลกไป
วัยรุ่นแฮะโทษทีจ้ะ
ฉะนั้นเมื่อซีเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแม่ก็จะสอนการดูแลสุขอนามัยทางเพศให้จ้า เริ่มจากซีต้องล้างอวัยวะเพศหรือน้องจิ๋มด้วยน้ำสะอาดและสบู่อ่อนๆทุกครั้งที่อาบน้ำแล้วซับให้แห้งด้วยผ้าสะอาดเบาๆเพราะบริเวณนั้นบอบบางมาก แต่ไม่ควรใช้น้ำยาสวนหรือล้างช่องคลอดเพราะในช่องคลอดมีแบคทีเรียที่จะคอยช่วยปกป้องเชื้อโรคอื่นๆซึ่งเป็นกลไกป้องกันตามธรรมชาติหากใช้น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นจะทำให้แบคทีเรียดีตาย ทีนี้น้องจิ๋มก็จะอ่อนแอและติดเชื้อง่ายด้วย ที่สำคัญคือการดูแลน้องจิ๋มช่วงมีประจำเดือนต้องล้างทำความสะอาดด้วยน้ำซับให้แห้ง
แล้วเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ วันละ สามถึงสี่ ครั้ง หรือหากผ้าอนามัยเริ่มเต็มแผ่น รู้สึกไม่สบายตัวให้เปลี่ยนทันที เพื่อรักษาความสะอาด ไม่ระคายเคือง และป้องกันกลิ่น
หลังจากขับถ่ายไม่ว่าจะฉี่หรืออึ ควรทำความสะอาดน้องจิ๋มให้เสร็จแล้วค่อยทำความสะอาดก้นก่อนเช็ดให้แห้ง ต้องไม่สวมเสื้อผ้ากางเกงในเสื้อชั้นในที่อับชื้นและรัดแน่นจนเกินไปและต้องไม่ใช้เสื้อผ้าปะปนกับผู้อื่นด้วย รวมถึงไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยหรือสงสัยว่าป่วยเป็นกามโรคหรือโรคผิวหนัง สุดท้ายต้องใช้ห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะเพราะอาจจะติดเชื้อโรคต่างๆได้ และถ้าซีมีอาการคันฤดูมีสีขาวรอบเดือนผิดปกติให้มาบอกแม่ทันทีเลยนะ
ขอบคุณค่ะแม่ ซีไม่กลัวแล้ว
จ้า
อะ
อ่ะ ผ้าอนามัย
อะ
ไปอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วใส่ผ้าอนามัยซะ
โอเคค่ะแม่ งั้นซีรีบไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปดูหนังกับนายด้วย
จ้าจ้า รีบไปเถอะ เฮ้ย
ห่วงลูกเหรอแม่
ใช่ ก็ลูกโตเป็นวัยรุ่นแล้ว ฉะนั้นเพื่อนชายของลูกก็เหมือนกัน
ไม่ต้องห่วงนะ พ่อคุยกับลูกไว้แล้วว่าเขาน่ะควรรับมือยังไง
ด้วยความปรารถนาดีจากเรกิจ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ